สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ได้ยินยัง ได้ยินแล้วกด love love มาให้หน่อยกดหัวใจหัวใจให้หน่อยจะได้รู้ว่าสัญญาณชัดเสียงชัด ได้ยินไหมคะ แต่อาจารย์ได้ยินนะชัดด้วย พี่แอดได้ยินไหมคะ พี่แอดได้ยินนะคะ ได้ยินไหมชัดเจนไหมชัดเจนกด love มาถ้ามันไม่ได้ชัดกดว้าวมา ได้ยินชัดมากโอเค นี่ทำไมดิฉันไม่เห็นตัวดิฉันเองโอเคเห็นแล้วค่ะ ชัดมากนะโอเคกราบสวัสดีทุกท่านนะคะก็มากันพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการของเรานะคะรายการดาวดีเลขเด่นนะคะโดยดิฉันหมอคุณหมอละกันคุณแม่หมอละกันนะคะขอใช้ตัวเองว่าคุณเป็นแม่หมอละกัน สวัสดีทุกท่านเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะงวดที่ผ่านมานะคะก็ ดาวของเราก็เข้าตามการดวงดาวแล้วกันนะคะดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยมีอิทธิพลต่อเราไหมมีอิทธิพลนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆเนี่ยดวงดาวเขาก็จะขับออกมาเป็นตัวเลขนั่นเองตั้งแต่64ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้หลุดโผเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงวดยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ ตื่นมาก็อาบน้ำแต่งตัวอาบน้ำแล้วไม่ได้ใส่ชุดนอนนะคะพี่แอดมินถามว่าเธออาบน้ำแล้วหรือยังอาจารย์นัน เธอไม่ได้ใส่ชุดนอนใช่ไหมเดี๋ยวลูกศิษย์จะบอกว่าเธอใส่ชุดนอนดิฉันอาบน้ำแล้วนะคะแล้วดิฉันก็ไม่ได้ใส่ชุดนอนนะคะมันเป็นชุดน่ารักมากเลยค่ะเป็นชุดหมีนะคะนี่เป็นชุดน่ารักมากเลยค่ะเซ็กซี่นิดนึงนะคะจริงๆไปเป็นกับกางเกงนะคะแต่มันยาวไม่ได้เป็นชุดนอนนะคะเป็นชุดน่ารักน่ารัก อ่ะ16มิถุนายนนะคะขึ้น เอา16ออกนิดนึงวันนี้อาจารย์หมอหน้าใสเป็นสีชมพูเลยเดี๋ยวเราจะได้จริงเหรอ ไปขึ้นเลขเด่นจ้ะ ปริง เลขเด่นประจำงวดวันที่16นะคะเขาเรียกว่าดาวดีเลขเด่นละกันนะคะเป็นเขาเรียกว่าขับกำลังดาวออกมาก็น่าสนใจเลยทีเดียวในงวดนี้ ดูด้านบนแคปเอาเองกรุณาช่อง channel ต่างๆกรุณาลงรูปสวยๆของอาจารย์นั้นด้วย กริ้งมาหรือยังคะด้านบนนะคะเด่น0เด่น2เด่น8นะคะ capture ค่ะ เด่น0เด่น2แล้วก็เด่น8นะคะงวดนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเด่น0เด่น2เด่น8นะจ๊ะ ใครที่อาจารย์เคยให้ความช่วยเหลือไปแล้วปีหน้าเราจะไม่ช่วยแล้วนะ เราจะไม่ส่งกล่องอย่างชีพแล้วเราจะไม่โอนเงินช่วยแล้วเพราะปีหน้าคุณจะต้องดีกว่านี้อย่าบอกว่าตัวเองลำบากอย่าบอกว่าตัวเองไม่มีตังค์ต้องแบบบวกตัวเองเข้าไว้ปีหน้าอาจารย์จะไม่ช่วยแล้วเพราะว่าปีหน้าคุณจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังคำนี้ไว้เฮ้ยปีนี้ อาจารย์แจกเป็นปีสุดท้ายแล้วปีหน้าอาจารย์จะไม่แจกคุณแล้วใครที่ได้ปีหนึ่ง2ปีซ้อนน่ะรางวัลปี2ปีซ้อนไม่เอาแล้วปีจะไม่มีปีที่3แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะจะบอกเลยว่าหลังจากนี้นะจะไม่แจกแล้วใครแจกบ่อยๆปีหน้าไม่แจกแล้วเพราะว่าคุณน่ะจะดีมากกว่านี้โอเคปะ <laughs> ปิ้ง เด่น0เด่น2เด่น8โอเคไหมคะ จะบอกว่าต่อไปเป็นอะไร <laughs> เลขคุณพ่อค่ะเดี๋ยวเพิ่งเลขคุณพ่อขึ้นแค่หัวข้อเลขคุณพ่อก่อนเลขคุณพ่อมาแล้วลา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  ตรงด้วยอ่ะ ตรงกับเลขที่คำนวณจำได้ไหมเหมือน056งวดนั้นน่ะ ออกอะไรก็ได้แต่ขอให้ออกเลขที่เราซื้อนะรัฐบาล เลขคุณพ่อ เลขคุณพ่อจำได้ไหมว่างวดนั้นที่ออก056ไอ้ออก56อ่ะ คุณพ่อได้มา056คุณพ่อให้มา056สวัสดีพี่เก๋ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงกับเลขที่คำนวณด้วยแล้วงวดนี้ก็ตรงกับเลขที่คำนวณยังไงเดี๋ยวฝากไว้นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะเลขคุณพ่อแคปเอาเองนะคะอาจารย์บอกก่อนนะคะด้านบนสุดนะคะที่กำเป็นดาวดีเลขเด่นนะคะ ขออนุญาตดูก่อนว่าเหลืออีกกี่ที่นั่งที่จะพร้อมบินไปต่างประเทศกับอาจารย์นะคะ3เท่ากับ4อีกประมาณ150คนนะคะ ที่จะบินไปกับอาจารย์นั้น รีบนะคะ150คนแล้วไม่เปิดแล้วขี้เกียจจริงจังแล้วค่ะเพราะว่ามานั่งสอนใหม่นะคะ150ที่นั่งสุดท้ายนะคะสำหรับต่างประเทศและ วนกลับมาที่ประเทศไทยแล้วกันนะคะสำหรับ150ที่นั่งสุดท้ายนะคะเมื่อเช้านี้แค่อีแตกนะคะไปญี่ปุ่นนะคะได้โชคนะเราบินไปญี่ปุ่นมาเมื่อเช้านะคะก็ได้ แจ็คพอตกลับมาบนรากนะคะสำหรับต่างประเทศนะคะไปญี่ปุ่นอ่ะ ให้พี่แอดมินขึ้นเลขคุณพ่อให้หน่อยค่ะ ปิ้งนะเหมือนเสกคาถาได้เลยนะคะ ปิ้ง เลขคุณพ่อนะคะขึ้นหรือยังจ๊ะเลขคุณพ่อปิ้ง เลขคุณพ่อนะคะตามนี้เลยนะคะชัดเจนแจ่มแจ๋วถ้าคอมเมนต์บางปัดไปปัดคอมเมนต์ทิ้งแล้วดูแต่หน้าอัน อวบอันของอาจารย์นะคะ093 425และ17 093 93425และ17เลขคุณพ่อเข้าบ่อยนะคะ มีหลุดบ้างแต่น้อยงวดที่แล้วหลุดงวดก่อนนั้นเข้า5 6อีกงวดหนึ่งเข้า3ตัวตรง3ตัวบนของออมสินแคปให้อาจารย์ด้วยค่ะ09342517ไม่รู้อันไหนดังไม่ดังไม่ต้องบอกว่าเลขมันอั้นเพราะว่ามันอั้นหมดอยู่แล้ว เขาให้เลขอะไรมา5570เนาะ อั้นไปหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรมันอาจจะออกเลขอื่นก็ได้ซื้อคนดวงจะ ถูกอะซื้ออะไรเลขมันก็ถูกที่รักนะคะลอตเตอรี่ซื้ออะไรมันก็ถูกฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกันงวดประจำวันที่16นะคะเลขคุณพ่อคือ09342517กับขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะที่คุณพ่อเนี่ยไขว่คว้ามาให้ทุกคนได้นะคะคุณพ่อน่ารักมากในแต่ละงวดนะคะฝากขอบคุณด้วยนะคะฝากขอบคุณคุณพ่อด้วย17เนี่ยเขาบอกว่าเป็น2ตัวนะคะที่เป็นเด่นของคุณพ่ออาจารย์จะบอกเลยว่าเขาแอบย้ำมานะ เขาแอบย้ำมาว่า093อย่าทิ้งคุณตัดเล่นหน่อยเนาะเขาย้ำหางที่เป็น093มานะคะหางที่เป็น093มาน่าสนใจก็ลองติดไว้หน่อยนะสำหรับ093แต่อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์นันเนี่ย หางของอาจารย์เข้า425นะคะ เต็มเลย กราบแหละใครจะดังเดิงอะไรปล่อยแต่425 6หลักจ้ะ นะจ๊ะ425ติดไว้หน่อยอาจารย์ชอบ42มาก แล้วอาจารย์เอา5ไปใส่ที่หลักร้อยพี่แอดมินเอาเลขคุณพ่อออกแล้วขึ้นหลักร้อยให้อาจารย์หน่อยนะคะ อาจารย์เชื่อว่าเทคโนโลยีของอาจารย์นะก้าวล้ำ คงจะถูกใจทุกคนไม่ต้องนั่งเขียนกระดาษแล้ว <laughs> เลขนะคะสำหรับเลขหลักร้อยในงวดนี้ capture สวยๆงามๆหรือเขียนใส่กระดาษได้เลยหลักร้อยบนค่ะขอวางที่5ที่7และที่6 xx นะคะ5 xx 7 xx แล้วก็6 xx นะคะ5 7 6นะคะหลักร้อยขอวาง5 7 6อาจารย์นันชอบ2 4 4 2อาจารย์ซื้อด้วยนะคะสำหรับ5 2 4 5 4 2อาจารย์ชอบนะคะอาจารย์แอบวางหลักร้อยไว้
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
5นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย2442อาจารย์ชอบก็อย่าลืมกับเกริบอะไรด้วยนะคะเวลาซื้อก็แล้วแต่แต่ละคนละกันอันนี้คือหลักร้อยบนถ้าคอมเมนต์บางปัดจ้ะปัดไปมันจะได้ไม่ต้องเห็นคอมเมนต์นะคะอันนี้คือหลักร้อยบนนะจ๊ะหลักร้อยบนชอบมากและตรงอกตรงใจตรงเลขคำนวณบอกเลยว่างวดนี้แปลกแหวกแนวมาก ใครที่เคยตามเลข2ตัวมาตัวมันเข้าตลอด มีพลาดน่าจะงวดที่แล้วแต่อาจารย์ไม่ได้บอกนะคะอาจารย์ลืมงวดที่แล้ว งวดเนี้ย มีแต่5ระวังเบิ้ลนะ ระวังเบิ้ลด้วยนะ ไม่รู้ว่าสูตรนี้มันจะเข้าดีไหมว่าจริงๆนะสูตรเนี้ยเมื่อปีก่อนอะเบิ้ลหามเข้าดีมากบอกเบิ้ลคู่หน้ามาเบิ้ลคู่หน้าบอกว่าหามมาหามบอกเบิ้ลคู่หลังมาแต่ว่าไม่รู้ว่าสูตรนี้ยังเข้าดี ในประจำปีนี้ไหมแต่งวดดี5ในสูตรนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงมองว่าหลัก5เนี่ยวางไว้ที่หลักร้อยฝากด้วยนะคะ5เนี่ยในสูตรมาแล้วมันมาเป็นตอง5คุณจ๋า สูตรอาจารย์มาเป็นตอง5ปกติเนี่ยสูตรเนี้ย3ตัวอาจารย์จะเอาแค่2ตัวมันจะเข้าดีมากเลยแต่งวดเนี้ยมันมีแต่เลข5 5 5 5 5เพราะฉะนั้นฝากเลข5ในอ้อมอกอ้อมใจในงวดนี้ด้วยนะคะขอเปิดเลขคุณพ่ออีกรอบนึงนะคะ เลขคุณพ่ออีกรอบนึงเผื่อบางคนมาไม่ทัน ขอจิบน้ำส้มนิดนึงวันนี้จะเป็นนางเอกนะคะวันนี้จะถูกลอตเตอรี่เยอะนะ ระวังละกันน่ากลัวเหมือนกัน เลขคุณพ่อนะคะ ขึ้นได้แล้วนะคะตัดเล่นด้วยอันนี้คุณพ่อให้มาแต่ว่าคนที่ให้เนี่ยเขาย้ำมาว่าคือ093อย่าทิ้งนะ093แต่อาจารย์ชอบ425เพราะสูตรอาจารย์เข้า425เต็มๆค่ะ ถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเต็มตีนนะคะ <laughs> นะเต็มตีนเลยนะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับ425ในสูตรแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนและแกเพราะว่าเราขับกำลังดาวจากดาวดีเลขเด่น เลขคุณพ่อไปแล้วขึ้นเด่นอีกรอบนะคะเด่น3ตัวในงวดนี้ค่ะ นะคะเด่น3ตัวในงวดนี้คือ0 2 8ค่ะ0 2 8ค่ะ เด่นด้านบนนะคะก็ลอง พินิจพิจารณาแล้วกันนะคะว่าตรงใจหรือเปล่าเผื่อจะไปดู ตามเสาเสาแม่นางตะเคียนหรือว่าจุดประทัดพี่ไข่นะคะหรือว่าธูปต่างๆนะคะก็เลข0เลข2เลข8ค่ะต่อไปเป็นเลขของ ชุดเต็มค่ะเดี๋ยวให้แอดมินเด่นไม่ต้องเอาออกนะคะปักเด่นไว้ด้วยใช่ลง2เออเลยค่ะ อันนี้คือชุดเต็ม นะคะชุดเต็มน่ะก็เป็นชุดที่น่าสนใจนะคะชุดเต็มอันนี้อาจารย์ให้มาตั้งแต่รู้สึกจะวันที่11นะคะแล้วใครที่ได้กระเป๋าตังไปนะคะคุณก็ได้ชุดเต็มชุดนี้ด้วยขอแบ่งเป็น2กลุ่ม นะคะคือ21 24 28นะคะแล้วก็91 94 95 98แล้วก็หลักศูนย์คือ01 04 06 08อันนี้คือชุดเต็ม นะคะชุดเต็มที่มีความโดดเด่นในงวดนะคะอ่ะขอเป็นชุดชอบบ้างค่ะพี่แนนลงชุดชอบให้หน่อยนะคะ ปิ๊ง ชุดชอบจ้ามาหรือยัง อันนี้ขับกำลังดาวอย่าตามลัดอย่างเดียวตาม ได้ทั้งวัน เลขคือขับกำลังมาจากทั้งวัน สุดชอบงวดนี้นะคะชอบ04 08นะคะชอบ24 94 96 6กัน64กับ628ไว้ละกัน งวดนี้ชอบมากนะคะชอบอันนี้คือชุดชอบ capture เลย capture เลย เดี๋ยวเรามาดูลอตเตอรี่กันบ้างนะคะก่อนที่จะจากจรไป งวดนี้ ซื้อเยอะมาก ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เยอะ <laughs> เยอะขนาดนี้นะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นหรือเปล่า โอเค ให้ดูชุดแรก ชอบเลขนี้ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยอาจารย์เชื่อว่าหลักศูนย์ไม่น่าจะมีคนตามเยอะ เท่าไหร่08กำลังจะวันเกิดด้วยนะคะก็เลยจัด08มาแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับลอตเตอรี่ มันต้องกลับยังไงนี่เนาะ บังหน้าตัวเอง โอเค นี่ถ้าถูก24ล้านมานะแบบมือสั่นเลยนะสมมตินะ มโนไปก่อนมโนไปก่อน2ตัวก็ยังโอเคนะคะนี่คือนะคะปู่ขา ปู่ขา ปู่ขออีกนะคะปู่ ให้ลูกศิษย์ได้โชคนะคะปู่ อ่ะ capture ค่ะ อันนี้คือชุดหนึ่ง มันก็เป็นเลขที่อยู่ในชุดชอบของแม่หมอนั่นแหละจ้ะ ถือไม่หมดอ่ะ <laughs> ถือไม่หมดอ่ะทำยังไงดี อ่ะ เห็นเป้าก็บอกแล้วว่าชอบ42ก็ไปคว้า42ไว้ ยัน299ซื้อเถอะ คุณ ยื่นขาย800กว่า อาจารย์ชอบอาจารย์ฝันครับคล้ายครับคลาอาจารย์ฝันว่าโทรศัพท์อาจารย์แตกอีกแล้ว เบอร์อาจารย์ลงท้ายด้วย6446เพราะฉะนั้นในชุดชอบอาจารย์เลยติด6446ไว้ค่ะแล้วก็ อาจารย์กึ่งหลับกึ่งตื่น กึ่งหลับกึ่งตื่นแบบมีคนน่ะ เหมือนได้ยินแบบ เฮ้ยหวยงวดนี้มันออก91บอกหวยงวดนี้มันออก91ก็เลยไม่รู้ก็เลยซื้อติดไว้ลอตเตอรี่นะคะกึ่งหลับกึ่งตื่น อ่ะ ฉันซื้อจริงๆเลขมันก็อยู่ในชุดชอบอาจารย์นั่นแหละ ซื้อลอตเตอรี่เยอะมากวันเนี้ย ขอให้โดนบ้างนะคะเป็นแนวทางเฉยๆอุดหนุนลอตเตอรี่ด้วยนะคะอาจจะราคาแบบ ชุดละ500บ้าง ชุดละหลายร้อยบ้างดูจะ08อาจจะชอบ94มากคุณเห็น94ดิฉันไหม คุณเห็น94ดิฉันไหม ดิฉันชอบ94มากเลยอะ capture ชอบ94มากนะคะฝากในอ้อมอกอ้อมใจอีกรอบค่ะอัด94เยอะมากค่ะ ทักแชทเลยค่ะรับยันทักแชทเลยอัด94แบบ จุกๆอ่ะคุณดูดิลอตเตอรี่อ่ะ94แทบจะแบบ ควานมาหมดเลยไม่รู้นะชอบ94กับ08งวดนี้ค่ะ เพียง ปู่คะ <laughs> ขอปู่ก่อนนะคะปู่ ขอปู่ก่อน อ่ะ ฝากไว้ละกันนะคะในอ้อมอกอ้อมใจพี่แนนทวนให้ลูกศิษย์อีกรอบนึงก่อนที่เราจะจากจรไปนะคะ ตั้งแต่โอ้มหาอุดลืมขอบคุณมากพี่แอดด้วยนะคะมหาอุดขึ้นให้หน่อยนะคะจะบอกว่าตั้งแต่เช้านี้แค่อีกเข้าศูนย์มาตั้งแต่เช้านะจ๊ะ ศูนย์มาตั้งแต่เช้านะจ๊ะ ศูนย์มาตั้งแต่เช้านะจ๊ะเพราะฉะนั้นขอให้08อีแม่มาจ้ะ กลับหัวรอนะแม่94 94กับ64เนี่ยดิฉันกลัวเหลือเกินฝันโทรศัพท์แตกด้วยแล้วชอบ94ด้วยวันนี้อารมณ์ดีใช่ มหาอุดงวดนี้8เป็นวรโคตรนะวางอีกนะคะอยู่ในดาวศุกร์อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาอุดจ้า8คงจะต้องทำงานเพราะฉะนั้นมหาอุดวันนี้เป็น8 28ได้ ขึ้นชุดชอบนะ คู่กันเลย28ได้08ได้98ได้ โอเคนะ ชอบ94กับ08มากนะคะมหาอุด8ราชาโชคคือ5กับ7ถามว่า7กับ5วางไว้หลักร้อยนั่นแหละที่บอก ถ้าชอบ7ในราชาโชคก็จะได้เป็น0 7ก็ได้เป็น 79 74ได้ถ้าเป็น7นะ79ได้ จ้ะนี่คือเลขมหาอุดและ ราชาโชคค่ะ เลขเบิ้ลไม่เบิ้ลบอกไปแล้วบู ที่อื่นแพงมากนะแพงแพงมากๆยังไงฝากไว้ด้วยนะคะอาจารย์ไปก่อนโชคดีมีชัยวันนี้เฮงเฮงปังปังปัวปัวโชคดีทุกท่านขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยให้สิ่งที่ติดขัดข้องคาอยู่นะคะหรือว่าอะไรที่มันหาทางออกไม่เจอขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยเหลืออย่าลืมทำความดีในทุกๆวันนะคะความดีจะช่วยทำให้คุณผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆไปได้ไม่ใช่ถ้าทำแค่ครั้งสองครั้งนะคะทำดีตลอดอดีตที่ผ่านมา ผ่านมาแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เคยเป็นคนไม่ดีมาเคยอะไรไม่ดีมามันแก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันทำกรรมดีแล้วก็สร้างความดีต่อไปตลอดจนหมดลมหายใจฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดี